สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ วันนี้บอยจะมารีวิวรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็เรียกว่าคันนี้ต้องบอกกันว่าใส่ชุดแต่งจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับผม ก็ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวบอยพาไปชมรถคันนี้มีความพิเศษมีความโดดเด่นแบบไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Next-Gen Everest นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวบอยพาไปชมกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้ครับบนฝากระโปรงนะครับ จะเป็นอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับ ตัว Everest เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าตัว E นะครับจะตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวของฝากระโปรงหน้าเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับ Raptor นะครับ ตัวอักษร F O R D Ford จะเป็นสีดำด้านนะครับ แบบที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับผม และนี่ครับไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ Freeform นะครับ ก็คือตัวของอ่าสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ต้องบอกกันว่ารุ่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีใครติดแน่นอนนะฮะ ตัวของอ่าสเกิร์ตเนี่ยตรงขอบคิ้วตรงนี้นะฮะจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัดทั้งเส้นนะครับ ยาวไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยอาจะมีโครเมียมมานะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นโครเมียมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัว สเกิร์ตเนี่ยทำสีขาวตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ตัวของอขอบเนี่ยจะทำเป็นสีบรอนซ์นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับชายด้านล่างนะครับจะทำเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมกับไอตัวตรงกลางเนี่ยเราทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตรงนี้ลูกค้า request สีได้ด้วยนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับขนาด สี่ นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เข้ากับชุด สเกิร์ตด้านหน้าของ Freeform แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับต้องบอกว่าล้อแม็กเนี่ย จะเป็นล้อแม็ก ขอบ ยี่สิบ นะครับ ใส่ต้องเรียกว่าแม็กเนี่ยเป็นของ Oasis นะครับ Offset ลบศูนย์นะครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ ใส่คู่กับยางของโอตานินะครับ ก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า ห้าศูนย์ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับล้อของเรานะครับ ตรงนี้ อ่าให้ดูมุมนะครับ มุมนี้ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างนะครับ แก้มด้านข้างเนี่ยจะมี อ่าเหมือนคิ้วนะครับ สีดำเงานะครับ เขียนคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ตัดชายสีแดงนะครับ ก็มีกิมมิคเล็กๆนะครับ เป็นลายเส้นแบบนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางลูกค้าได้เห็นหรือเปล่านะครับอ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับบอย wrap สติกเกอร์นะครับ อ่าครึ่งคันให้กับลูกค้านะครับ พร้อมกับตัว ในส่วนของ ราวหลังคานะครับ ก็ทำสีดำนะครับ wrap ให้นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ ที่ wrap เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ติดกันสาดสี่ชิ้นนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ตัว กาบประตูนะครับกาบประตูก็จะมี เล่นลายนิดนึงครับเป็น ดำเงานะครับตรงนี้ขอบจะเป็นสีดำเงาแล้วก็จะมี สีเดียวตรสนะครับ เป็นชิ้นอย่างนี้อ่าเรียกว่าสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ อ่าสปอยเลอร์นะครับนะฮะ เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของค่าท้ายนะครับก็จะมีให้นะครับ มากับชุดนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็จะคล้ายๆตุดเป็ดนิดนึงนะครับอ่าถ้ามองจากแหลมไฟนะฮะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกันรอยนะครับด้านหลังนะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะครับ มีคำว่า Everest นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัว ชายด้านล่างนะครับ ชายด้านล่างก็จะเป็นทำสี ดำเงานะครับเหมือนกับด้านหน้านะครับผมตัดขอบคิ้วสีโครเมียมเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าสวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์เอ่อ Next Gen Everest นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่าเอ่อ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรที่บอยให้ได้เลยนะครับก็ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นกันนะครับ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยรับรองว่าลูกค้าจะไม่พลาดในส่วนของรถที่ รถยนต์ Ford นะครับแล้วก็ชุดแต่งใหม่ๆแน่นอนนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ